ข่าวแรกวันนี้กับสถานะหัวใจของนักแสดงหนุ่มโอบ โอบนิธินะคะ หลังจากที่มีข่าวลือค่ะว่ารักร้าวเลิกกันแล้วนะคะ กับแฟนสาวอย่างมะปรางอลิสานะคะ ซึ่งคราวนี้เราก็ต้องไปขอถามกันหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ขอถามกับเจ้าตัวนะคะ ไปถามกับเพื่อนร่วมแก๊งอย่างเจเจกฤษณภูมิค่ะ ยังไม่มีคำตอบกับข่าวลือรักร้าวระหว่างโอบ โอบนิธิกับหวานใจสาวมะปรางอลิสานะคะ งานนี้ในฐานะเพื่อนของฝ่ายชายอย่างเจเจกฤษณภูมิ ก็เลยถูกจอไมค์ถามถึงข่าวลือนี้แทนค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าตนก็ทราบเพราะข่าวเลย ก็เลยอยากให้ไปถามทางโอบเองจะดีกว่าค่ะ
เห็นจากข่าวที่เขาลงกันแหละครับครับผม อยากรู้เหมือนกันผมว่าเดี๋ยวให้พี่โอบเขามาตอบเองดีกว่าหลังๆไม่ค่อยได้เจอด้วยครับเพราะว่าแบบอย่างปกติก็จะ hang out กันเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าพอช่วงเนี้ยพี่โอบเขาต้องบินไปทำงานบ่อยๆแล้วก็ตัวผมกับตัวหนึ่งเองก็ไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันจะไปรู้ได้ไงก็อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ถูกไหมล่ะ
อ่าแต่เราก็ไม่กล้าไปถามเพื่อนอยู่ดีแหละเนาะ
ใช่ผมว่ามันเป็นเรื่องของเขาเดี๋ยวถ้าเขาพร้อมที่จะบอกเราอ่ะเดี๋ยวเขาก็คงเดินมาบอกเราเองเรื่องแบบนี้ผมว่ามันละเอียดอ่อนนิดนึงนะผมว่าเป็นใครใครก็เสียดายอยู่แล้วเนาะไม่มีผมว่าคงอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็เป็นผมก็ไม่อยากให้ความรักของผมมันแย่เนาะใช่ผมว่าใครก็เป็นครับผม
เออ เออ เออ